สงครามการต่อสู้ในรั้วโรงเรียน
여기가 귀족 학교면 벨라 왕족인데.
ศาลองค์เพชรพัฒน์ พังแล้วนะคะ อันนี้ก่อนที่มันจะล้ม เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ศาลองค์เพชรพัฒน์ พังเรียบร้อยแล้วค่ะ ศาลล้ม อันนี้ อนันตนาคราช อันนี้ท่านเพชรนะคะ อันนี้ก็ศาลเดิมค่ะ ที่สมัยหลวงปู่ดามันยังมีชีวิตอยู่ คนที่สื่อตำนานเก้านาคาธิบดีคือหลวงปู่ดามันหรือชื่อจริงก็พระนิพนธ์สำเร็จกิจ ศาลพระภูมิ ไม่เป็นอะไรเลย ศาลพระภูมิไม่เป็นอะไรเลย เพราะว่าถ้าศาลพระภูมิล้มเนี่ย แปลว่าเจ้าที่ จะไม่มีที่อยู่ ศาลล้ม ระเนระนาดนะคะ ศาลล้มแบบระเนระนาด ข้างในมันจะ เอ่อกลวงอ่ะ มันจะเป็นเหมือนโครงเหล็กนะ เนี่ย มันจะเป็นโครงแบบเนี้ย แล้วก็จะมีตัวเหล็กยึด แต่นี่ก็ล้มระเนระนาด เนี่ยศาล อย่างอื่นไม่เป็นอะไรนะ ตัวตัวศาลท่านเพชรแล้วก็รูปปั้น เนี่ยรูปปั้นอัญญลินอะไรเนี่ย คอขาดเนี่ย คอขาด อันนี้ก็เป็นโครงเนี่ยรูปปั้นอัญญลินคอขาด ศาลพระภูมิ แม้แต่แม้แต่พวงมาลัยอะไรก็ไม่เป็นไร เมื่อ เมื่อเช้าอ่ะพระที่ปราจีนอ่ะบอกว่า ศาลองค์เพชรเนี่ยล้ม ฝนไม่ตก ไม่มีลม ฝนไม่ตกไม่มีลม ศาลล้มตอนดึก ทีเนี้ยตอนเช้าท่านก็เลยไปถ่ายรูปแล้วก็ส่งรูปมาให้ดู ศาลเพิ่งล้มอะค่ะ ตอนดึกๆของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเนี่ยแหละ ล้ม อันนี้ก็มาบอกนะคะ